สวัสดีคณะกรรมการและก็พี่ๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐภรณ์ จันทะเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดยมค่ะ เรื่องที่ดิฉันจะมาเล่าวันนี้นะคะ ก็จะสะท้อนชีวิต คนไข้ในเขตรับผิดชอบที่ดิฉันไปเยี่ยมบ้านของท่านอยู่เสมอนะคะ ก็คือ คุณพ่อเนี่ยจะอยู่อาศัยอยู่กับคุณยายซึ่งแก่ชราสองคนนะคะ ซึ่งลูกก็ได้ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ คุณพ่อจะเล่าให้ฉันฟังอยู่เสมอๆค่ะว่าต้องการเพียงแค่ลูกนะคะ คอยมาดูแล เพราะว่าอยู่กันสองตายายก็คือแขนขาก็อ่อนแรงแล้ว คุณพ่อนี้ก็เป็นโรคหัวใจนะคะ ซึ่งดิฉันได้ไปเยี่ยมบ้านอยู่เสมอประจำก็คือคุณพ่อจะชอบเล่าให้ฟังในเรื่องการดำเนินชีวิตและชีวิตครอบครัวของท่านนะคะ มีคำคำหนึ่งที่คุณพ่อพูดนะคะ ก็คือท่านพูดให้ฟังว่าทำไมกราฟชีวิตของคนเราช่างอนิจจัง แต่อนิจจังทำไมชีวิตของพ่อจึงไม่มีขึ้นหรือลงเหมือนคนอื่นๆ กราฟชีวิตของพ่อทำไม อยู่ในเส้นที่ขีดเส้นตรงอยู่เสมอนะคะ คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าลูกได้จากไปตอนที่ท่านอายุประมาณ60กว่าปีอะค่ะ ท่านก็อยู่ด้วยกันสองคน หวังว่าลูกจะกลับมาดูแล เพราะว่าไปหาเงินหาทองนะคะ ก็ ไร้การติดต่อไปเลย ก็คุณพ่อก็มีโรคแทรกซ้อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขึ้นมาก็เป็นโรควัณโรค โรควัณโรคคุณพ่อถามว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ไม่มีใครรู้ คุณพ่อก็ถามหมอ หมอก็คอยให้คำปรึกษานะคะ เมื่อกินยาพอทุเลา คุณพ่อก็เห็นท้องฟ้าสดใสขึ้นมาบ้างนะคะ อาการวัณโรคของพ่อหายเป็นปลิดทิ้ง เอาละคราวนี้พอจะมีกำลังใจจะต่อสู้มันบ้างนะคะ ท้องฟ้าของพ่อเริ่มสว่างไม่ทันไรเหมือนแค่กระพริบตาเดียวนะคะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอีกแล้วลอกร่างกายของพ่ออ่อนล้าทรุดโทรม ลงกระทันหัน คนที่คอยอยู่เคียงข้าง คุณพ่อก็มีแม่ของลูก และหมอที่คอยให้คำแนะนำให้กำลังใจทำกายบริหาร รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รับประทานยาให้ครบ แต่ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจพ่อคืออะไร ลูกจะรู้ไหมฟ้าสว่างที่สวยสดใสของพ่อ คือการที่ลูกกลับคืนถิ่นอยู่ในอ้อมกอดของพ่อและแม่ พ่อยังครุ่นคิดรอวันหวนคืนของลูก พ่อคงจะมองเห็นท้องฟ้าที่ใครๆมองว่าสวยงามมากเหลือเกิน คำพูดของพ่อที่บอกเล่าชีวิตให้ฉันฟังเสมอๆ เมื่อตอนอยากไปเยี่ยมบ้านทำให้ฉันในฐานะที่เป็นหมออนามัย มีความสุขเสมอค่ะ ถึงแม้งานจะหนักหนาสาหัส แต่ทำให้ฉันมุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไป ฉันรับรู้ว่าเพียงฉัน ที่เยียวยาโรคและผู้ป่วยเท่านั้น แต่ผู้ป่วยต่างหากที่เยียวยาทำให้ฉันเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นและเข้าใจโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ